นิพพานเป็นอมตะจริงๆเป็นสิ่งที่ไม่ตาย เป็นสุขอย่างยิ่ง สุขจากกายมนุษย์เนี่ยสุขจากรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมารมณ์เนี่ยมันสุขที่ประกอบด้วยทุกข์ เพราะว่ามีสุขก็มีทุกข์มีลาภมีเสื่อมลาภมียศมีเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์ดู พวกสสทั้งหลายเนี่ยเห็นไหมได้ มาเป็นนายกรัฐมนตรีในที่สุดแล้วก็ต้องหมดสมัยหรือไม่งั้นก็ต้องเสื่อมสลายแตกตายจากไป นะมีดีก็มีชั่ว อยู่ในตัว ลาภยศสรรเสริญสุขเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงเลย เพราะฉะนั้นเราแสวงหาความเป็นอมตะ จากกายมนุษย์เนี่ยมันมันคงจะเป็นไปไม่ได้หรอก นะถึงว่าจะพยายามทำบุญนะบริจาคทานเนี่ยสร้างความดีแล้วเนี่ยไปเกิดในสวรรค์ไปเป็นเทวดาเนี่ยแสวงหาความเป็นอมตะในเทวดาก็ไม่ได้ ในที่สุดก็ต้องตายอยู่ดีแล้วหมดบุญ ทำบุญขนาดไหนเนี่ยพอหมดกำลังของของตัวเองกำลังบุญตัวเอง ที่ทำไว้สวยผลหมดมันก็หมด นะไปโซมันก็ต้องเกิด นะเสวยผลกรรมที่เคยทำไว้แต่อดีตในภพในสิ่งที่ตัวเองสั่งสมไว้ต่อไปเรื่อยๆนะถึงเจริญภาวนาเนี่ยเราก็แสวงหาเนี่ย เจริญทานเพื่อให้ได้ นะจะรักษาศีลเนี่ยเจริญทานรักษาศีลเนี่ยเพื่อให้ได้ไปสวรรค์ ทานก็เรียกทานแล้วก็ศีลแล้วก็สวรรค์ ถ้าเราไม่เจริญทานเลยสมมติว่าเราไม่เจริญทานเนี่ยเราสะสมเราก็ได้ความสุขในกายมนุษย์ คือมีทรัพย์สมบัติมีลาภมียศมีสรรเสริญ มีสุขในกายมนุษย์แต่มันไม่เที่ยงนะ นะ นะผลแห่งสิ่งเหล่านี้ มันไม่เที่ยง เหมือนเรา เรากินอาหารเนี่ยเรากินเนี่ยเดี๋ยวมันก็อิ่มนะแล้วกินอาหารเนี่ยกินให้มันได้ดังใจอยากกินอะไรก็ได้กินเงี้ยเรียกว่าเขาเรียกว่ามีกามสุขกามสุขาริการุโยคกามสุขสุขในรูปสุขในเสียงในกลิ่นในรสการสัมผัสอยากจะดูโน่นดูนี่อยากจะฟังเพลง นะ อยากจะอะไรแต่มีอะไรในอายตนะทั้งหกที่มันมันมากระทบเนี่ย ได้สมใจหมดอ่ะแต่ไอ้พวกอย่างนี้มันอายุมันสั้นไง นะมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปอิ่มๆแล้วเดี๋ยวมันก็ถ่ายเดี๋ยวมันก็หิวอีกอยู่อย่างนั้น น่าเหนื่อยหน่ายคนนึงแสวงหาสุขอะไรที่ปานีกันนี้ นะก็เลยบริจาคทานเนี่ย บางคนนี่ก็มีโอกาสบริจาคทานน้อยหรือมีโอกาสบริจาคทานมากก็แล้วแต่ ความเจตนาและจริงใจด้วยในการบริจาคทานแล้วก็รักษาศีลมีเจตนารักษาศีล มีเงินน้อยแต่รักษาศีล เนี่ยแล้วก็ทำตามกำลังกันไปก็ได้กุศลได้ผลบุญเหมือนกัน นะ มันก็ได้ไปสวรรค์ไงสุคติโลกสวรรค์เนี่ยทำให้เกิดสุคติขึ้นมา นะถ้าสิ่งเหล่านี้มันไม่เที่ยงไงพอไปเป็นเทวดาก็ดีไปเป็นมนุษย์ก็ดีอายุมนุษย์อายุมันน้อยเนี่ยปัจจุบันไม่เกินร้อยปีสมมติว่าโดยเฉลี่ย แต่ถ้าจะเป็นทิพย์เนี่ยก็มากขึ้นไปหน่อยหนึ่ง เป็นเทวดาเนี่ย ทานศีลสวรรค์เนี่ยกันเราก็ดูเห็นว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์ว่ามันน่าเหนื่อยหน่าย มีสุขอะไรที่มันจีรังยั่งยืนกันนี้อีกไหม ก็เราเห็นโทษของกามแล้วโทษของไอ้กามที่เรียกว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์อนัตตาแล้วกามทั้งหลายมีรสอร่อยน้อยแต่มีทุกข์มาก ทุกข์อื่นยิ่งกว่าความไม่มี เพราะฉะนั้นโทษของกาม นะแล้วก็ทำยังไงถึงจะให้พ้นจากสิ่งเหล่านี้แล้วก็เจอสุขที่เป็นดีที่ดีกว่านี้ยิ่งยั่งยืนกว่านี้ ก็คืออานิสงส์แห่งการออกบวชไงแล้วสละออกเนี่ยลองเนี่ยคนจนก็ทุกข์อย่างคนจนคนรวยก็ทุกข์อย่างคนรวยมันสงสัยไอ้คนจนก็สงสัย นะคนรวยนะมันมีความสุขมีรถมีเมียที่สวยมี อ่าบ้านที่ยิ่งใหญ่มีหน้าที่การงานมีเกียรติยศมีลาภยศสรรเสริญสุขว่างั้นเหอะที่ยิ่งใหญ่ขึ้นไป บางคนเนี่ยเป็นพนักงานบริษัทดูต่ำต้อย แต่คนภายนอกดูแล้วที่ว่ามันไม่มีโอกาสที่จะได้เป็นพนักงานบริษัทนี่ก็บอกคนที่เป็นพนักงานบริษัทนี่โอ้วาสนาดีนะ ไหนคนที่เป็นพวก พนักงานชั้นต้นๆนะเบื้องต้นเนี่ยก็มองไปโอ้โหเป็น นายเป็นอะไรแต่มีอะไรเป็นประธานบริษัทหรือเป็นเจ้าของบริษัทนี่มันดีนะโอ้โหมีความสุข หารู้ไหมลองไปเป็นเจ้าของบริษัทดูก็จะรู้ ก็เรียกว่ามันจะมีความทุกข์คนก็เรียกว่าคนจนๆก็ทุกข์อย่างคนจนๆคนรวยๆก็ทุกข์อย่างคนรวยๆนะมันก็มีของมันอยู่เงี้ยภาระหน้าที่กันนะจึงต้องมีการบริจาคทานไง <laughs> นะ พระยาพุทธเจ้าเราเนี่ยก่อนเป็นพุทธเจ้าเป็นเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย บริจาค สิทธิของตัวเองที่ตัวเองจะได้รับสืบต่อนะจะได้จาก พระบิดา นะพระเจ้าสุโธทนะเนี่ยนะได้เป็นกษัตริย์ต่อแล้วจะได้เป็นจักรพรรดิด้วยมีบารมี นะแต่พระองค์ไม่เอาไม่เห็นว่า มันไม่พ้นจากไอ้ความเกิดเกิดตายตายเนี่ยนะเพราะว่าพระองค์มาเห็นเทวทูตทั้งสี่เข้าก็เลยเห็นสมณะด้วยก็เลย หาวิธีการเพศนี้ดีนะไม่ต้องรับผิดชอบก็บริจาคทานไป นะคือไม่เอาตำแหน่งนั้น <laughs> ใครอยากจะเอาก็เอาตัวเองไม่เอา มันก็เลยมันก็เลยว่างทำให้เกิดความว่างขึ้น นะไม่ต้องไปรับผิดชอบอะไรก็เรียกบริจาคทาน นะทำมาทำความว่างอย่างนี้นะว่างจาก ภาระหน้าที่ทรัพย์สมบัติสลิงคารแล้วก็หน้าที่การงานความเป็นใหญ่เป็นโตในลาภยศสรรเสริญสุขนะในกระแสโลกนะ เมื่อละจากนี้ออกมาก็มีโอกาสได้ทำความเพียรจนกระทั่งได้บรรลุอะไรแต่มีอะไรตามครูบาอาจารย์สอนได้ง่ายเพราะว่าตัวเองมีบารมีมีบารมีอยู่ นะวันนี้มาจนกระทั่งมาทรมานร่างกายตัวเองอีกเรียกว่าไม่เอาอะไรไม่เอาอะไรจนกระทั่ง นะ ไอ้ความไม่เอาเข้าอะไรเนี่ยมันยังเข้าไปยึดไง มันเข้าไปยึดในอัตตาตัวตนเนี่ยก็เรียกว่าจนจัด ไอ้ตอนแรกก็รวยจัดเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ อันนี้ก็มาจนจัดจนกระทั่งทรมานร่างกายอดอาหารกั้นลมหายใจกำไม้กำมือเล็บทะลุหลังมืออะไรต่อมีอะไรนะ เพราะมันไปเป็นอัตตาส่วนนี้อัตตาส่วนนี้มันก็มีพรรคพวกของมันอย่างเช่นปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั่นเองมาอุปถาก เพื่อจะให้ได้คุณธรรม ตอนแรกถ้าเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ก็มีพวกไพร่พลบริวารถ้าเป็นกษัตริย์ก็เป็นมีพวกรองรองลงมาประชาชนหรือมหาอมาตย์หรือปุโรหิต อะไรแต่มีอะไรต่างๆที่เป็นองค์ประกอบของ เจ้าฟ้ามหากษัตริย์นั่นแหละ เป็นประเทศขึ้นมานะ แต่ถ้ามาเป็นฝ่ายทรมานร่างกายแล้วก็ปรากฏว่ามีปัญจวัคคีย์เป็นฝ่ายพวก นักบวชนักพรตอะไรแต่มีอะไรมาดูแลคอยดูแลอยู่ปฏิบัติอยู่ <laughs> ก็นี่ก็เรียกว่ากายกายมันไม่วิเวกไงตอนแรกก็ ละจากกษัตริย์มาแล้วกายเริ่มวิเวกเอามันมาทรมานร่างกายกายไม่วิเวกแล้ว จิตก็เลยไม่วิเวก ก็เลยเอาใหม่จนถึงที่สุดแล้วก็เลยกลับมาบริโภคอาหารอย่างเดิมคือทางสายกลาง พวกปัญจวัคคีย์ก็หลุดออกไปเพราะไม่ศรัทธา พวกหนึ่งศรัทธาในลาภยศสรรเสริญสุขเป็นกามสุขาริการุโยคพวกหนึ่งมาศรัทธาในเรื่องอัตตกิลมัฏฐานุโยคพวกนักพจน์เนี่ย นะก็เรียกว่าคนจนตีว่าเป็นคนจนคนไม่มีอะไรทรัพย์สมบัติไงแม้กระทั่งร่างกายอะไรตัวเองต้องอดอาหาร <laughs> อดมื้อกินมื้อไม่ อันนี้เจตนาที่จะทำเองนะ ไอ้คนคนจนจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีจะกินเนี่ย อันนี้เป็นการเจตนาศึกษาภาวะของความความเป็นคนความคนรวยคนมีกับคนจนคนไม่มีอะไรเงี้ย ขาดแคลน เขาเรียกว่าส่วนสุดโต่งทั้งสองฝ่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาถึงเมื่อถึงว่า อัตตกิลมัฏฐานุโยคแล้วเนี่ยก็มีคนดูแลอุปถัมภ์เหมือนกันก็เป็นพวกปัญจวัคคีย์ พอในที่สุดกลับมาบริโภคอย่างเดิม นะแล้วก็มาเจอคุณธรรมที่เคยปฏิบัติสมัยเด็กๆก็คืออานาปานุสติกรรมฐาน ก็เอาตัวนี้เป็นบาทฐานเป็นอารมณ์แล้วก็ นะปฏิบัตินะร่างกายนะเพราะฉะนั้นปัญจวัคคีย์หนีไปหมด <laughs> ตอนแรกพระองค์หนีมาจากการเป็นกษัตริย์อันนี้ปัญจวัคคีย์หนีแล้วพระองค์มาบริโภค นะ นึกว่าหมุนวนกลับมาฝ่ายที่ต่ำแล้วแทนที่จะทรมานร่างกายขึ้นไปให้ได้คุณคุณวิเศษที่สูงสูง หมุนวนกลับมาหาบริโภคกาม บริโภคอาหารก็คือรูปเสียงกลิ่นรสบูบริโภครส ลดอาหาร ปัญจวัคคีย์เลยหนีหนีก็เลยเกิดกายวิเวกอยู่ผู้เดียว นะจิตก็วิเวกจิตไม่ต้องกังวลกับใครไม่ต้องภาวะกังวล เป็นอิสระ นะ นะแล้วก็พระองค์ก็มาเจอไอ้อานาปานุสติกรรมฐานที่เป็นเชื้อสายที่บำเพ็ญมาที่เคยสั่งสมมาเนี่ยก็ดูตัวนี้ต่อไป นะจนกระทั่ง นะได้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณก็คือ นะกิเลสก็วิเวกอุปธิวิเวก นะได้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณตามลำดับแล้วก็เอาสิ่งเหล่านี้ไปชี้แจงแสดงกับ พวกที่มีบารมีตั้งแต่สมัยที่เรียกว่าเป็น กษัตริย์จนกระทั่งถึงเป็นพวก นะสมัยทรมานร่างกายเนี่ยให้เดินทางโดยเอาธรรมเอาเป็นที่เกาะที่พึ่ง แล้วก็เอาธรรมนำหน้าอย่ามีตนมีธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่งอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่เกาะที่พึ่งเลย ถ้ามีตนเป็นที่เกาะที่พึ่งอย่างเดียวถ้ามีรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรม